อ่ะโอเคผมกราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมมาอยู่กันใน TFT Set 11นะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิควิธีการเล่น comp Sage Morgana บวก Kayn แบกนั่นเองนะครับว่ามันจะมีวิธีการเล่นยังไงนะใน comp นี้นะครับผมก็ไม่ค่อยจะเห็นมีใครเล่นสักเท่าไหร่นะครับใน rank ประมาณ rank Plat ถึง rank M ขึ้นไปนะก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับสำหรับ comp นี้ก็น้อยครับเจาะน้อยส่วนใหญ่จะไปเป็นพวก Mythic ซะมากกว่านะโอเควันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการเล่นแล้วกันนะครับว่าเล่นยังไงนะบอกเลยว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะสำหรับพี่เคนของเรานะครับมอร์กาน่าก็ตึงใช้ย่อยโอเคก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม โอเคครับต้นเกมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะหาตัวมายืนแบกช่วงต้นเกม save เลือดไปเล่นเวล8ให้ได้นั่นเองนะก็เซตนี้เล่นประมาณนี้เกือบหมดเลยนะครับ ยกเว้น comp Fortune นะที่จะเล่นแพ้ต้นเกมนะอันนี้ผมก็ทำของนะครับพยายามทำของมอร์กาน่าไว้นะครับที่สำคัญเลยก็คือโมริโลนี่แหละครับมอร์กาน่าต้องมีนะครับ เพราะว่ามันจะตัดฮิวนั่นเองนะส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นโชจินนะครับส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นหมวกก็ได้นะครับเป็นคิก็ได้เป็นกันเบดก็ได้ในคลิปนี้ผมทำกันเบดนะเพราะผมหาล็อตเพิ่มไม่ได้นะครับได้แค่กันเบดนะแต่ถ้าเกิดเป็นลาบาดอนนะเป็นหมวกแดงจะดีสุดนะครับโอเคก็มาเลือก augment กันนะ ก็เป็น Econ ก็ดีครับเพราะว่าเราจะไปเล่นช่วงเวล8เนาะถ้าได้ augment Econ ก็ดีอันนี้ผมน่าจะเลือกเป็นอะไรอะ Combat Chaser ปะเพราะว่าไม่มี Augment Econ ให้ผมเลยครับโอเคเลือกเป็น Combat Chaser ไปโอเคส่วนของเคนนะครับที่สำคัญเลยก็คือHOJ คิแล้วก็ลาบาดอนครับเอ้ยลาบาดอนเลยอะ HOJ คิแล้วก็ Edge of Night สามชิ้นนี้นะครับของเคนส่วนคินี่จะเป็นอะไรก็ได้ครับผม จะให้ดีก็คือคิแต่ในคลิปนี้ผม หาคิไม่ได้ก็เลยทำเป็นGiant Slayer มาแทนนะครับได้เหมือนกันนะแต่อาจจะไม่เก่งเท่านะครับเพราะว่าใน comp นี้ผมไม่ได้ใส่ Reaper มานะครับถ้าเกิดมี Reaper ก็ทำเป็นGiant Slayer ก็ได้นะครับ ก็แพ้ชนะแพ้มานะครับถ้าเกิดต้นเกมเราตั้งบอร์ดเป็น Sorry Weaver ได้นี่บอกเลยว่าโคตรจะดีเลยนะแต่นี่ผมหาตัว Sorry ไม่เจอเลยก็เลยเล่นไปตามมีตามเกิดนะครับหยิบของนี่ก็ผมก็พยายามจะอยากได้ดาบไม่ก็ของไอ้นี่นะครับของแบบล็อตอะไรอย่างนี้นะอันนี้ผมก็หยิบมาเป็น Tear ก่อนก็ได้เพราะว่าผมจะเอาไปทำHOJ นะครับรอให้เคนะผมก็ให้ไอ้ ดาเลียสถือไปก่อน ถ้าเกิดจะให้ดีเลยคือต้องมี Story Weaver จริงๆเว้ยไม่งั้นเราไปเจอบ้านคนอื่นแล้วเลือดเราจะไหลไปเยอะมากเลยต้นเกมมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลย มา mark ตัวกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลืมแล้วว่าต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ เพราะยังจำ comp ไม่ค่อยได้แม่นสักเท่าไหร่นะในเซต11 นี้แล้วยิ่งหน้าตาตัวละครแม่งคล้ายๆกันหมดเลย <laughs> คิดเป็นผมไหมไอตัวที่แบบผมสีขาวนี่แม่งลอกไปเกือบครึ่งแล้วมั้ง <laughs> โอเคก็ mark นะครับเป็นกาลิโอ Morgana Kayn นะ3ตัวหลักของเรานะครับ ลิงนี่ก็ใส่ออกมาให้มันติด Heavenly นะครับ ส่วนไอไซรัสก็เอามาติด ไม่ใช่ไซรัสซาคานนะครับ เอาให้มันติด Dragon Lord คู่กับไดอาน่านะ แล้วก็มี Heavenly ลิงคู่กับไอ้นี่นะครับลิงคู่กับโซลกะใช่ แล้วอีก 2 ตัวนั่นก็คือตัวซอรี่นั่นเองครับ เราก็ทำมาดีนะครับ ช่วง stage 2นะ เลือดลดไปแค่ 8 หน่วยเองนะครับ ได้เอลูนมาแบก มันค่อนข้างแรงนะ ต้นเกมมันได้execute จากอัมบาวนะครับ แรงเลย ไอตัวเลือดเหลือน้อยๆนี่คือ punish ตายไปเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ดาบมานะครับ เพื่อเอามาทำโชจินนะ ของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ถ้าเกิดจะให้ดีก็คือต้องขอแบบลาบาดอนนะไม่ใช่ลาบาดอนดีขอล็อตเยอะๆหน่อย แล้วก็ขอหมัดก็ได้ แต่อันนี้คือไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้ดาบอันหนึ่งก็โอเคไม่แย่เท่าไหร่นะ ส่วน tear อีกอันนึงนี้ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอะ ไม่รู้จะแคร์ไงเหมือนกันตอนนั้นนะครับที่คิด ก็มาเลือก augment ชิ้นที่2กันนะครับ อย่างที่บอกเลยอยากได้ econ อะมีไหม ไม่น่าจะมีอีกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมีปะ ไม่มีนะ น่าจะเอาคิหรือเปล่าครับ เพราะว่าเราไม่ต้องทำคิเลยเกมนี้ ใช่ไหมเอาคิปะเพื่อน โอเค อ๋อ โอเค ผมจำได้แล้วที่ว่าผมไม่ได้ทำเป็นของคิเพราะว่าผมมี augment คิอยู่แล้ว ผมลืมนะ <laughs> ผมอ่านไว้นานแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ลืม แต่ถ้าเกิดไม่ได้เลือก augment คิมาก็ทำคิให้เคนก็ดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำคีให้เคนเลยทำเป็น GS แทน อ๋อ โอเคจำได้ละ โอเค ผมน่าจะถอดเอลูนทิ้งแล้วหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ควรนะ เอลูนมันเก่งนะครับ ตอนนั้นผมอยากลองเอาตัวอื่นมาถือไง อยากจะตั้งบอร์ด story ให้ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า โอเค ขายเอลูนทิ้งไปละ ให้เป็นไอตัว ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้ <laughs> นั่นแหละให้มันถือแทนนะครับ แต่จริงๆไม่เก่งเท่าไหร่นะ เอลูนเก่งกว่านะครับ แบบนี้นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วเนี่ย โอเคเป็น encounter ของลิงนะครับ ลิงจะให้ของแสงมา1รอบ เอามาใช้1รอบ ก็ดีนะ ผมได้ของมาค่อนข้างจะดีด้วยแหละครับได้เป็น GS แสง คิแสง บัตเตอร์แสง โอ้ ของดีเลยเนี่ย อันนี้ผมก็ขึ้นเวลมาครับ อัพเป็นเวล6ลง story นะ เพื่อที่จะเอาเคนมา เอ้ย ไม่ใช่เอาเคน เอาเคลมาช่วยแบกนะครับ ก็ใส่เป็นบัตเตอร์ไป แล้วก็อันนี้ใส่ GS คินี่ผมใส่ให้ใครดี ใส่ไปเถอะเพื่อน ช่วย save เลือดได้สักรอบหนึ่งแหละ ได้เป็นวอร์ม็อกแสงมานี่บอกเลยว่าไอ้ไดอาน่าเรานี่ยืนทั้งวันแน่นอน <laughs> โคตรถึกอะไม่ตายแน่นอนเนี่ยไดอาน่าเราอะของแบบนี้นะ ก็ save เลือดไปครับ ไม่ได้ทำอะไรมากนะ ต้นเกมชิวๆครับ เรื่อยๆ ในรอบวงผมหยิบผ้าคลุมมานะครับทำเป็น Dragon Claw เรียบร้อยแหละ จริงๆอยากได้เป็นดาบเป็นพวกล็อตอะไรแบบนี้ครับ แต่ไม่มีนะ เป็น Encounter อารินะครับ อันนี้อาริจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรดี อันนี้ผมน่าจะเลือกเป็นพลังชีวิตนะ เพราะว่าผมเล่นทั้งกายภาพเล่นทั้งเวทเลย มันแบบว่า ไม่รู้จะเลือกอันไหนดีนะครับ ก็เลยเลือกเป็นพลังชีวิตมาแทนนะ เพราะตัวแบกเรามันเป็นทั้งกายภาพทั้งเวทเลยนั่นเองนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตั้งบอร์ดต้นเกมไม่ได้ทำอะไร อันนี้ก็เติม Dragon Lord มานิดนึงนะครับเอา Dragon Lord มาช่วยแบก หน้าตา comp ก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ใครอยาก cap ก็ cap ไว้นะครับ เอาไปเล่นได้นะ โอเค มาถึงรอบตี creep อีกแล้วครับ มันแจกธนูเยอะเหลือเกินละเกมนี้เนี่ย ก็เลยต้องทำเป็น GS นะ อย่างที่บอกเลย ธนูเยอะเกิน <laughs> จริงๆ อยากได้เป็นของแท้งมากกว่าเนี่ย ไม่อยากได้ damage แล้วว่าdamage ค่อยไปหาเอา มีของแท้งแค่เป็น Dragon Claw ชิ้นเดียวเองเนี่ย โอ้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นเวลนะ น่าจะขึ้น 8 ช่วง stage 4-3 หรือ 4-4 นี่แหละครับ ผมจำไม่ได้นะ แต่ก็ขึ้นราวๆนี้แหละครับ เลือดก็เหลืออยู่ประมาณ 67 นะ ก็ทรงๆนะครับอันนี้ก็ลังเลอยู่ทำ GS ดีป่าวะ น่าจะต้องทำเลยเนาะ เพราะว่าเรามีคีแล้ว โอเค ก็ทำเป็น GS ไปนะครับ มาถึงเลือก augment ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเลือกเศษเชดไปเลยนะ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นเศษ5ได้เลยนะ ถ้าเกิดหยิบ spat นี้มานะครับ แต่ในเกมนี้ผมน่าจะได้แค่4ครับ เพราะว่าผมหาลิงไม่เจอนะ เพราะว่าผมไปเล่นเวล9ไม่ได้นะครับ เลือดผมมันไม่พอจริงๆนะ จริงๆเกมนี้ผมเล่นเอาแค่ top 4ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ช่วงเวล8เนี่ย เดี๋ยวลองดูได้เลยครับ มัน roll ไม่ฮิตบ้าง เจอคนบอดแข่งบ้างเลือดเหลือแบบแค่5หน่วยอะเหลือชีวิตเดียวเหี้ยโคตรแย่เลยเว้ย โอเคผมไม่ได้การแล้วโอเคเจอเคนนะสวยเลยครับก็เอามาเปลี่ยนแทนไอ้นี่เลยแต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับขึ้น8เลยโลครับหาเคนเจอ1ตัวนะแล้วก็หามอร์กาน่าครับซึ่งบอกเลยว่าโลโคตรลึกแต่ยังดีที่เจอซาคานมานะครับได้เป็นดราก้อนลอร์ดมาช่วยนะอูเดียนี่ผมก็น่าจะเอามาแบกไปก่อนนะ แต่ผมยังไม่รู้จะแทนอะไรดีนะครับตอนนี้เพราะว่าคิดเร็วๆหน่อยที่เพื่อนเห็นแล้วขัดใจวะ <laughs> มึงเล่นช้าจังอะโอเคก็เดี๋ยวถอดของไปใส่ให้เคนแทนนะครับ ในรอบวงผมก็ไปหยิบเป็นเบลมานะครับเพราะว่าอยากได้ของแทงนะนี่ผมก็โลแล้วครับหามอร์กาน่าให้เจอนะมอร์กาน่ามาแบกให้ได้นะเจอเป็นไอริเลียครับโอเคเจอมอร์กาน่าแล้วก็เปลี่ยนมาตอนนี้เป็น4เศษนะครับเหลือแค่ลิงอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น5เศษแต่ไม่เจอลิงอย่างที่บอกเลยครับของก็ <laughs> ไปไม่สุดสายสักทีไอ้ผมไม่ได้ของที่ต้องการเลยอะจริงนะ อยากจะทำของให้มอร์กาน่าครบไม่ก็โดนแย่งในรอบวงอยากจะทำของให้เคนก็หาไม่ได้นะครับอันนี้ผมน่าจะเอาเป็น ไอ้อันนั้นออกไปนะเราเอาดราก้อนลอร์ดมาแทนก่อนนะครับเอาดราก้อนลอร์ดมาแบกก่อนอาจจะช่วยได้นิดนึงนะ ก็ตี creep ครับมาดูว่าจะได้ของที่ต้องการบ้างหรือเปล่าได้ดาบมาอีกแล้วนะครับไม่เจอล็อตเลยนะค่อนข้างจะแย่นะครับอันนี้ผมน่าจะหยิบล็อตมานะจากแอนวิลนะครับเพราะว่าอยากจะได้ของให้มอร์กาน่าครบๆนะน่าจะ หยิบล็อตแล้วครับทำกันเบสเนาะ ใช่ไหมเคนผมก็ยังของไม่ครบเลยอะ ยังไงเพื่อนหยิบอะไรดีหยิบล็อตปะ ใช่ไหม โอเคหยิบล็อตมาเร็วลังเลอยู่ได้ <laughs> โอเคก็หยิบล็อตมาแล้วครับ หยิบล็อตมาแล้วก็น่าจะทุบเทียทิ้งครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ได้เป็นดีคอลอีกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยของนะครับอย่างที่บอกเลยทุกอย่างมันไม่ค่อยจะเป็นใจนะสำหรับเกมนี้นะครับ โอเคครับมาโลต่อนะได้มอร์กาน่าแพ้มานะตอนนี้ก็เคนแพ้อยู่จะเจอเคนไหมโอเคฮิตเป็น โอเคฮิตมอร์กาน่าแล้วครับโอเคฮิตเป็นเคนด้วยสวยเลยสวยเลยแต่ตังหมดแล้วนะแบบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับมันจนนะครับ แต่ว่าผมต้องทำนะเพราะว่าไม่งั้นบอร์ดเราจะสู้คนอื่นไม่ได้เลย อันนี้ก็ขายทิ้งไปไหมโอเคขายทิ้งนะครับซื้อเคน แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ลงไปแทนนะอูเดียลงไปตัวใหม่ จริงๆอยากได้กาลิโอแต่ผมไม่เจอกาลิโอเลยเว้ยเพราะว่าไม่งั้นตัวแท้งเรามันจะไม่หนาเท่าไหร่ไออูเดียมันไม่ใช่แท้งนะครับมันเป็น fighter นะ เป็น encounter นะครับ ได้อะไรอันนี้อ๋อได้ของ3ชิ้นครับซึ่งจะเป็นของที่เหมือนกันหมดเลยแล้วไม่มีของแท้งให้ผมเลยไอ้เหี้ย ไอ้ อะไรวะเนี่ยเกมโห น้ำตาจะไหลจริงๆครับอันนี้ผมจำไม่ได้ด้วยว่าผมหยิบอะไรมานะน่าจะหยิบของเวทมาให้โซโลกะช่วยถือหรือเปล่าครับอันนี้ผมจำไม่ได้เนาะหยิบอะไรดี ลังเลอยู่ไอ้คิดในใจตอนนั้นคือแบบในของแท้งกลัวเกม นี่แหละครับอย่างที่บอกเลยไม่ค่อยมีอะไรเป็นใจสักเท่าไหร่นะแต่ก็สามารถ comeback มาได้อยู่เกมนี้ ไม่งั้นก็แย่เหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้บอร์ดตอนนี้เราอันนี้ก็ roll ครับผมอยากได้กาลิโอจะจัดเลยอะโอเคเราฮิตเป็นโซโลกะแต่ว่าไม่มีตังค์ ในที่สุดนะครับเกมก็เป็นใจให้ผมสักทีไอ้เชี่ยกาลิโอถือ GS แล้วของเคนเราก็ขาดแล้วเราก็ขาดกาลิโออยู่ด้วย โหเป็นอะไรที่แบบ ยิ้มเลยตอนนั้นยังดีนะเกมมันเป็นใจให้ผมนะ <laughs> ไม่งั้นนี่อาจจะแย่ก็ได้นะครับโอเค ก็ตอนนี้เลือดเหลือ19นะครับเหลืออีกชีวิตครึ่งประมาณชีวิตหนึ่งแหละเอ้ยประมาณ2ชีวิตแหละ โอเคฮิตตอนนี้ผมก็ล็อกโซกะไว้ก็หยิบโซลกะมานะครับแล้วเอาไอ้กาลิโอแทนไอ้นั่นไปเลย แล้วก็เอาของให้มันครับให้มันถือเคนนี่ผมเล่นเอ้ยไม่ใช่เคนเคลผมเล่นเป็นเคลเขียวนะครับเก่งสุดแล้วนะถ้าเกิดจะเล่นเคลเป็น sup นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวก็ roll เรื่อยๆครับหากาลิโอ2ดาวพอฮิตปุ๊บแล้วเราก็ขึ้น9เลยต้องดูก่อนครับต้องดูกันว่าเราสามารถสู้ได้หรือเปล่านะถ้าเกิดไม่สู้ไม่ได้ก็ roll ต่อนะแต่ถ้าเกิดสู้ได้ก็เก็บตังค์ครับ เอาละครับตอนนี้หน้าเริ่มตึงแล้ว <laughs> สถานการณ์ตอนนี้ เริ่มจะตึงแล้วนะครับนี่ก็น่าจะอยากได้ของให้เคนนะเคนผมของไปครบแล้วได้เป็น Eight of Night พอดีด้วยโหยยังดีนะที่มันออกให้นะครับไม่งั้นก็แย่เหมือนกันเพราะว่าเคนไม่มี Eight of Night นี่บอกเลยว่าตายเลยตายง่ายๆแน่นอนนะครับ โอเคเลือดเหลือชีวิตเดียวนะครับเหลือ5มาดูกัน roll ต่อครับโอเคฮิตกาลิโอแล้วหลังจากนี้ก็เก็บตังค์แล้วครับเพราะว่าเราฮิตตัว carry หลักๆเราครบหมดแล้วนะครับหลังจากนี้ก็เก็บตังค์ขึ้นเวลไปเวล9เลย ก็ชนะไม่ได้ชิวๆแล้วนะครับบอร์ดเรา cap ละ เดี๋ยวเก็บตังค์ขึ้น9ครับอันนี้ก็อยากได้ของแท้งนะก็เลยหยิบมาเป็น Power Waste นะครับเพราะว่าของแท้งผมยังไม่ครบเลยนั่นเอง แล้วก็มีอยู่ชิ้นเดียวด้วย เอ้ยไม่ใช่มี2ชิ้นมีเป็น Crown Guard กับไอ้ Bubble Vest นะครับ อันนี้ก็เก็บตังค์ครับพื้น9แล้วก็ใส่ให้กาลิโอไป scout board นิดนึงนะครับ น่าจะจัด position นะ ตอนนี้เหลือ 3 คนสุดท้ายแล้วด้วย โอเค ถ้าขึ้น 9 ก็เติมลิงครับ บอร์ดเราก็สุดละ หาลิง2ราวบอร์ดเราก็สุดเลย ตึงเลย การันตีที่ 2 ที่ 3 ที่ 1 แน่นอนนะครับ โอเค อันนี้ก็ position นิดนึง ก็เอาไปหนักทางขวาเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเขายืนทางขวานะ จริงๆ ควรเอาเคลมายืนข้างๆกับตัว carry เรานะ อันนี้ผมจัดไม่ทันนะครับ มาครับ fight สุดท้ายเจอเอลูนนะครับ เอลูน3ดาว แต่ฝั่งนู้นเขาเวล7เองนะ อันนี้เราน่าจะชนะได้ชิวๆนะครับ ส่วนไอ โยเนะเขาก็ไม่3ด้วยนะ มีเอลูน3ตัวเดียวมันน่าจะแบกไม่ไหวนะครับ บอร์ดเราน่าจะตึงกว่าเยอะ โอเค เคนก็ปั่นนะครับรัวๆก็น่าจะชนะแล้วนะครับ เพราะเขากดยอมนั่นเอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ ผมมองว่ามันเก่งอยู่นะ แต่ว่า จะเล่นเอาที่1มันก็บางเกมมันก็ยากหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เล่นวาง top 4ครับ ถ้า low hit ก็อาจจะได้ที่ 1 ที่2ไปผมได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มี comp ไหนที่อยากให้ผมไปลองก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ